อ่าคุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้คุยกันค้างเอาไว้ถึงเรื่องของเลขเจ็ดที่บอกว่า
ครับ ใช่
มีทั้งสองสาขาอยู่ในเบอร์คุณเอกเบอร์เดียว
เออก็คือมีเจ็ดตั้งสองตัวเนี่ยอาจารย์เคยบอก
แล้วอาจารย์เคยบอกว่าเลขเจ็ดมันจะสาหัสสากรรจ์มาก
ใช่จะเหนื่อย
แล้วทำไมถึงต้องมีถึงต้องสองตัว
ทำไมอาจารย์ให้ให้ให้คนคนนี้ได้หรือว่าไงครับ
นั่นน่ะดิทำไมพี่เขาชอบแบบเหนื่อยอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือยังไง
เออครับผมครับ
ต้องต้องดูพื้นฐานชีวิต
เออ ค่ะ
คือคนที่มีกิจกรรมเยอะ
อืม ครับ
ค่ะ
มีงานเยอะทำงานหลายอย่างทำงานซ้อนงาน
อืม
อืม
ค่ะ
พวกบ้างานบ้าพลัง
ครับผม
ใช้แล้วเขาจะมีความสุข
อ๋อ
อ๋อ
คือถ้าใช้เลขหน่อมแนมสบายๆเนี่ยเขาจะเกิดความทุกข์
อืม
เพราะเคยชินแล้วก็พื้นฐานคือเท่าที่คุยกันคือ
อ๋อ
มีภาระครอบครัวที่ต้องดูแลเยอะ
ครับ
ค่ะ
นะครับพอใช้แล้วเขารู้สึกว่าเขามีพลัง
ครับ
แต่ความเครียดมีแน่นอน คือมันเป็น
อืม
อืม
ความเคยชิน
อ๋อ
แล้วก็จงใจที่จะเลือกคือพร้อมที่จะเลือกว่าฉันจะลำบาก
ค่ะ อ๋อ
อ๋ออยากจะลำบาก
อยากจะลำบาก
ถ้าไม่ลำบากแล้วจะปวดหัวป่ะครับ
ใช่ครับ
ผมมีเพื่อนเป็นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวไมเกรนกลับมาอีกรอบนึงเพราะไม่ลำบาก
เฮ้ยเฮ้ยผมมีเพื่อนเป็นแบบนี้จริงๆฮะ
แล้วเขาเป็นไงอ่ะ แล้วเขาเป็นไง
เพื่อนเราอะนั่งอยู่ข้างบนน่ะ
ก็เลย
อ๋อเหรอ
คุณอาราน่ะเหมือนกันนั่งอยู่บอกถ้าไม่ทำงานปวดหัว
เหรอ อ๋อโอเค
ต้องหางานมาทำ คงกับอัตสไตล์เนี้ย
ใช่
เออก็ไม่
ต้องมีอะไรให้คิดตลอดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้สามารถจะมีเจ็ดสองตัว
ใช่ใช่อ๋อ ครับผม
ในหนึ่งเบอร์ได
อันนี้
้
เรียนมานานหรือยังครับเรียนแล้วเปลี่ยนเบอร์มา
อืมค่ะ
จริงๆนะครับส่วนตัวเนี่ยเรียนโหราศาสตร์มาประมาณสิบ สิบปี
ครับผมแล้วมาเรียนเรียนพลังงานตัวเลขกับอาจารย์นี่สัก
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนพลังเรื่องตัวเลขกับอาจารย์
สัก
ค่ะ
จริงๆก็คือจริงๆโดยโดยส่วนตัวอย่างที่ผมบอกไม่เชื่อพอทดสอบ
อ่า
อืม
อืม
ด้วยตัวเอง
ครับผม
มันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ
น่า
อืม
นะครับพอมันเปลี่ยนจริงพอเปลี่ยนผมก็มาเรียนกับอาจารย์พอเรียนกับอาจารย์เสร็จ
ครับผม
ไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็วิ่งเข้ามาให้เราเปลี่ยน
สักกี่เดือนครับ
อืม
เอ่อสี่ประมาณสี่เดือนที่ผ่านที่ผ่าน
อ่า
สี่เดือนใช่ไหม
มา
อืม
แสดงว่าพื้นฐานอาจารย์คุณเอกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็ตกับเรื่องนี้เร็วอยู่แล้วเพราะเป็นคน
อืม เพราะว่าสนใจโหราศาสตร์อยู่แล้วด้วยแล้วก็เรื่องตัวเลขก็คิดตลอดเวลาอยู่แล้วด้วย
หัวหัวคิดบริหารไง เออเรื่องนี้ก็คงจะรู้เร็ว อ่ะ เปลี่ยนยังไงฮะสี่เดือนเปลี่ยนไปช่วยไปกี่คน
สี่เดือนนะครับเอ่อทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าพัน
ห้าพัน
เดี๋ยวก่อนห้าพันคน
ห้าพันคน
ห้าพันคน
คุณลองเอาเอาตัวคนหารจำนวนวันเด
เฮ้ย พี่
เออ
คือคือ
สี่เดือนก็เท่ากับเท่าไหร่ร้อย
จริงๆ
ร้อยห้าสิบวันอ่ะ
ที่น่าแปลกใจคือแกไม่ได้โฆษณาแต่คนน่ะตามหา
ครับผม
เบอร์ไหนมันดึงดูดอะคะอาจารย์
ผู้ยิ่ง
เอ่อ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามเออ
ใหญ่แห่งหาดใหญ่หรือเปล่า
นั่นนี่
เออ
คือคุณเอกไม่ได้เปิดร้านเพื่อรับดูเบอร์ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่
ไม่ฮะ
แล้วเขาเป็นใครมาหาคุณเอกบ้างเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แต่แต่ผมผมคิดนิดนึงว่าตอนแรกอาจารย์
คนรอบข้าง
จะเป็นปากต่อปากเป็นปาก
อ
อาจารย์บอกกับเรา
ต่อปากเพื่อน
ืม
ว่าวางเบอร์ให้อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนชอบทำงานหนักทำงานโหลด
อืม
แต่พอมาฟังว่าห้าคนในห้าพันคนในสี่เดือนแล้วทำงานส่วนตัวด้วย
ห้าพันคน
ครับผม
โอ้ยนอนยังไงครับ
ก็ จริงๆนี่แฟนผมเนี่ยก็จะบอกผมว่าอืม
ครับ
ไปแต่งกับ iPad เถอะ
อ๋
อ๋อ
คือบางทีจะตีสามตี
อ
ก็ยังนั่งจิ้ม
สามสาม
iPad อยู่
นั่งจิ้มอยู่ฮะ
ครับผม
แต่เขาไม่ได้เล่นเกมนะคะเขานั่งดูตัวเลขเหรอ
นั่งดู นั่งดูตัวเลขฮะ
จริงเหรอฮะ
โอ้โห
อ่าฮะ
พูดตายละ
คือบางทีเนี่ยคนคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขา เหมือนเขามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในศาสตร์ที่ที่
อ๋อ
อืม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 แต่ของตัวเลข
อาจารย์ นะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ้ยอยากจะมาดูกับอาจารย์แต่
นี่
แต่ว่า
บางทีมาไม่ถึง
แต่หน้าตาคุณนี่ผ่องใสมากนะไม่เหมือนคนนอนน้อยเลยนะ
<laughs> โงเองดีด้วย
เอออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้ป่าไปประมาณครึ่งค่อนจังหวัดหาดใหญ่แล้วแบบพี่ห้าพันคนเนี่ย
สี่เดือนห้าพันคน
อำเภอครับอำเภออำเภอ
เออ เอออำเภอเออใช่
อำเภอสี่เดือนห้าพันคน
ลืม
ปีหนึ่งเท่าไหร่
เท่าไหร่
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าลามไปอีกอำเภอแน่เลย
อืมเอาเป็นว่าชีวิตตัวเองก็พลิก
ชีวิตตัวเองก็พลิกครับ
อ่ะแสดงว่าเราต้องบอกก่อนว่านักลงทุนเนี่ยถ้าเขาไม่พิสูจน์ไม่รู้ไม่เสี่ยงเนี่ยเขาก็เขาก็คงไม่ไม่มาจมหรอก
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อใช
เออพอ่รู้แล้วเราก็มาทาง่นี้ก็
ใช อืม
ครับผม
ช่วยเขา
ใช่ฮะ
นะฮะงานตัวเองก็ช่วยได้
นะคะ
งานตัวเองก็ช่วยได้
ถามนิดนึงเป็นนักลงทุนด้วยเบอร์โทรศัพท์คู่ค้าเนี่ยเวลาเราดูอะเรา
เราจะรู้เขาเลยไหมว่าเออ
ใช้ได้ได้ประโยชน์ไหม
ได้ครับคือการการดูเบอร์โทรศัพท์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเราอาจจะไม่ต้องคุยกับเขาเยอะละ
อืม
เราเห็นเบอร์โทรศัพท์เขาเรารู้แล้วว่าคนนี้พร้อมจะลงทุน
โอ้
อ๋อแล้วเหมาะกับการงาน
ย
เหมาะกับการ
ได้นะเอาไปทำงานดูเบอร์เลยนะ
สบายเลย อืม
ใช่ครับ
อุ้ยคนนี้มาอุ้ยหวานหวาน
ใจกล้าเสี่ยง
ครับแต่แต่
จัดไปน้อง
อันนี้งานน่าสนใจเขาทำโบรกเกอร์ส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
ค่ะ
ทำค้าที่ดินส่วนหนึ่ง
อือหือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยใช่ไหมฮะเป็นวิทยากร
ครับผม
โอ้โห
อือหือ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามเบอร์ที่อาจารย์วางมาให้เนี่ยอันนี้คืออาจารย์วางให้หรือว่าคุณเอกวางเอง
ครับ
คือเขาถามว่า
สามเบอร์นี้
ใช้แบบนี้เหมาะไหม
ครับ
อืม
นะครับก็จะมีสองเบอร์แรกเนี่ยที่ให้ความเห็นไว้
อ๋อ
อ๋อ
แต่พอใช้แล้วบอกว่าจี๊ด
ซีโอเป็นไงล่ะ
แหมเป็นไงครับ
แต
ใช้คำว่าจี๊ดน่ะ
่ แต่นิดนึงฮะ
ครับยังไงครับ
อ่า
โดยส่วนตัวผมคิดว่าการที่เรามีความรู้แล้ววางเบอร์ให้ตัวเองเนี่ย
อืม
ไม่เหมาะ
อ้าว
เหตุผลเพราะว่ากรรมเนี่ยมันก็จะบังเราอยู่ที่เดิม
เพราะว่า อ๋
อ๋อ
อย่างผมเนี่ยผมผมเรียนมาแล้วเนี่ยโอเคผมผมคิดว่าผมชอบ
อ
ครับ
ผมต้องถามอาจารย์ว่าเหมาะไหม
อืม
อื
อ๋อ
ม
นะครับนั่นคือนั่นคือจุดหนึ่งที่ผมมองถ้าหากคิดว่าเราจะจะจะเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องมีครู
ค่ะ อ๋
อ๋อก็คือคือจะเปลี่ยน
จริง
อ
ปุ๊บก็ต้องให้อาจารย์ดูก่อน
ๆใช่ครับ
อืม
โดยส่วนตัวผมเนี่ยคือเบอร์ที่ผมใช้เนี่ย
อ๋อ ครับ
ผมจะถามอาจารย์ว่าเหมาะไหม
ครับผม
อืม
นะครับ
อืม
ก็ดีนะ
นี่ขนาดคนที่เขาไปช่วยคนมาห้าพันกว่าคนนะเขาจะเปลี่ยนเบอร์ตัวเองเขายังถามอาจารย์ก่อนเลย
เออเขายังเขา เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าศิษย์มีครูไงพี่
ครับผม
ทีนี้ที่น่ายกย่องอยู่อย่างหนึ่งคือคนที่เขาเปลี่ยนเบอร์เนี่ยเขาจดชื่อไว้แล้วก็ไปนั่งเขียนทำบุญให้หมดเลย
เออ
อื
อ๋อเหรออุ๊ยดี
ม
นะครับคือมันเกี่ยวกับการทำบุญด้วยเพราะว่าช่วง
จังอ่ะ
ทำบุญด้วย
ไม่ทำช่วงไม่ทำรู้สึกว่าชีวิตเจอ
เหนื่อย
ชีวิต
เรื่องยากๆเจอ
หนัก
คึกคักคึกคัก
อุปสรรค
ใช่ใช่
หน่อยปิดอะไรยากหน่อย
จริงๆผมมองว่าเรื่องเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันมันคือสื่อของกรรมตัวหนึ่ง
อืม
ครับผม
พอเราไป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 เบี่ยงเขาเนี่ย
อืม
หรือเหมือนกับเราไปยุ่งเขาเนี่ยมันมันส่งมาที่เรา
ครับ
อืม
นะครับคนที่เปลี่ยนเบอร์ไปเนี่ยนอกจากความเชื่อแล้วเนี่ยเขาต้องปฏิบัติ
อื
ค่ะ
ม
นะครับบางคนบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วไม่เห็นผลเพราะ
ถึงจะคู่กัน ไม่ทำอะไร
อ่า
คุณไม่ได้ทำอะไรเลย
เลยเออ
อ๋อ
ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นผมว่าน่าสนใจมากๆโอ้ตอนนี้ทำตลอด
คุณทำยังอ่ะ คุณเปลี่ยนไหมเหรอ ทำอะไรครับ
ทำบุญ
ทำบุญนะฮะ
วันนี้ไปถวายสังฆทานมาด้วยเมื่อตอนบ่าย
อนุโมทนาสาธุครับ
จริงๆพี่
สาธุ
วัดลาดปลาเค้า
สาธุ
ครับผม
อืมใช่
ครับ
ช่วงนี้เป็นบ้าทำบุญมากพูดเลยจริง
อ่ะ เก่งอย่างนี้ ท่าทางจะเซนส์ดี
ๆ ลองหน่อยดีไหมคะหน้าจอ
ลองหน่อยไหมฮะ ครับผม เพราะตอนนี้
เอส เอ็ม เอสเรามาเลย
เพราะตอนนี้ คนกำลังรุ่มร้อนแล้วครับ
พี่ตอนนี้เหลือ สามนาทีสุดท้ายในเบรกนี้ต้องดูก่อน
ครับผม ครับผม เอาซะหน่อยฮะ
ว่าข้อความมีอะไรยังไงอ่ะมาเลย
มา โอ้โหมาเป็นบ้านเลขที่ก่อนเลยครับ
บ้านเลขที่มาเลยจ้ะสองสี่สามทับสองสี่สาม
ยังไงครับคุณเอก
เป็นไงฮะเลข
อืม
อืม
สามตัวนี้
อยู่แล้วเป็นไงฮะ
ปากเสียงเป็นหลักฮะ
เหรอ
อ๋อ
ปากเสียงเป็นหลัก
ทีนี้
ไม่ใช่สองหนึ่งนี่สองสี่นะ
ทีนี้ทีนี้เบอร์เนี่ยเอ่อสี่สามคือการทะเลาะกัน
ครับ
ค่ะ
สองสี่คือครึ่งหนึ่งน่ารักครึ่งหนึ่งทะเลาะกัน
ครับ ครับผม
บ้านนี้ก็สุกๆดิบ
อืม
อ
อ๋
ๆนะครับ
ืมอารมณ์นั้น
อมีบ้างอะไรบ้าง
ปิดแผ่นทองที่เลขสามแล้วกัน
ครับผม
นะครับ
ค่ะอ่ะต่อไปนะคะเจ้าของเป็นวิศวกรเขียนแบบ
เขียน อ่า
สี่เก้าหกหกหนึ่งหกห้าค่ะอ่ะ
ครับ ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ครับ
เป็นไงฮะเบอร์นี้
แต่มีดีกว่านี้
ใช่ใช่มันจะ
ใช่ฮะใช้ได้
อืม
มีที่มากกว่านี้
อืม
ครับผม
แต่ทีนี้ว่าเขาเขียนแบบก็น่าจะใช้งี้ได้
ค่ะ
ครับ
ครับผม
นะครับ
อ่า
ไม่มี ไม่เสีย ไม่เสีย
ไม่เสียถือว่า
ไม่
ไม่เสียครับ
ไม่เสีย
เสียนะครับ
ไม่เสีย
นะคะอ่ะต่อไปคุณยุทธนานะคะขายประกันชีวิตค่ะเบอร์เก่าสี่เก้าหนึ่งแปดแปดสองหนึ่ง
ไม่เสีย ครับ ครับ
อืม
นะคะ
ควรจะเปลี่ยน
เบอร์ที่ได้มาสี่สี่สอง สี่สองสามเก้าแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ด
ครับ
แปดสองหกหนึ่งงานเงินค่ะ
อ่า ยังไงครับ
อันนี้เขาจะทำงานอะไรไม่รู้แต่
ขายประกัน
ขายประกันขายประกันแล้วก็แข่งขันทางยอดขายด้วย
เบอร์ที่
อ๋อ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ได้ผลทั้งสองเบอร์
อืม
อยากมีเซเว่นสองหลัง
เมื่อกี้มีเซเว่นสองสาขา
เพราะว่ามันมันมีทั้งเลขที่
โอ้โหโทรหาลูกค้าตอนเที่ยงคืน
เออ
ใช่ฮะมีเลขคนที่เข้ามาคุยด้วยฮะสองหก
อ่ะ
อื
เป็นเลขที่ดึงคนเข้ามาคุยกับเรา
ม
อืม
แล้วหกหนึ่งเป็นเลขที่
อืม
ใช้ได้
เราคิดในการสร้างแบบการขายกับอ่า
อ๋อ
ขายประกันอะไร
อ่าลูกค้า
ใช้คู่
อย่างนี้
ใช่ครับใช่
กันเลย
ได้ทั้งสองเบอร์
ครับ
ไปทำบุญด้วยไปทำบุญด้วย
เจ็ดแปด ต้องทำบุญนะ
ครับผม
อ่ะโอเค
ครับผมอ่ะ
งั้นคุณพี่ทำบุญด้วยนะคะ
งานบุคคลงานบุคคลมา
หนึ่งสามสี่หนึ่งหกสองเก้าเบอร์นี้ดี
ครับผม ดีไหมฮะ
เสียอย่างไรอ่าว่ามาเลย
ครับผม
เอ๊ะ
เมื่อกี้มีหนึ่งสาม
มันเลขเสียนี่ครับ
ครับผม ฮะ
มันเป็นเลขเสีย
ถ้าเลขเสียไม่
ประเดิมมาเลยฮะ
เสียใช่ไหมคะ
ต้องใช้อย่าไปใช้เลยเดี๋ยว
ครับผม
ครับ
ทะเลาะคนนะครับหนึ่งสามทะเลาะ
ครับผม
อืม
กัน
อ่ะเปลี่ยนใช่ไหมคะควรเปลี่ยน
ครับผม
ควรเปลี่ยน
ควรเปลี่ยนนะคะอ่ะ
จะทะเลาะคนง่ายนะฮะครับ
พนักงานออฟฟิศนะคะแปดสองสาม
ครับ
ห้าสี่หนึ่งห้าแล้วก็ห้าหกเก้า
ฮะ
สี่ห้าเก้าสองค่ะ
ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เนาะ
พนักงานออฟฟิศเหรอครับ
ครับผม
พนักงานออฟฟิศแต่ว่าจะเอาไว้เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค
จะเอาไว้เสี่ยงโชคจ้
โอ้
ครับผม
อ่าเสี่ยงโชคเป็นประเด็นรองแล้วกันประเด็นหลัก
า
ครับผม
คือชีวิตจะดีขึ้นผมแนะนำเบอร์แรก
ค่ะ อ
อ๋
เพราะสองเบอร์
ื
อ
ชั่งน้ำหนักเบอร์แรกโอเคกว่า
ม
ครับผม
อืม
นะครับ
นะคะเบอร์แรกนะคะคุณพี่
อืมอ่ะต่อมาต่อมา
สี่สี่ทับสี่ศูนย์ภาพรวมค่ะเบอร์ในบ้านหลังนี้เป็นไง
อ่ะ
เอ่อพูด
แล้ววันนี้จะไปถามเลขที่บ้านเยอะจัง
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
พูดมากนะครับอาจารย์น่าจะพูดมากกันทั้งบ้าน
เอ่อสี่สี่
คุยเก่งและช่าง
คือบ้าน
คุยเก่ง
เจรจาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บ้านนี้ก็จะคนวุ่นวายก็ได้
นะฮะ
อ่
ครับ
นะครับ
า
ทีนี้ว่าสี่กับศูนย์เนี่ย
ครับ
ในบ้านก็จะมีมีห้องพระมีห้องลับมีอะไรแปลกๆในบ้าน
อื
นะครับ
ม
อืม
ก็ต้องบูชากันดีๆทีนี้
ครับผม
ผมคิดว่าศูนย์ยังไงก็ไม่ให้ผลดี
อืม
เสี่ยงว่าเดี๋ยวพลังของมะเร็งโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เจ็บป่วย
จะเข้าไปในบ้าน
อ๋อ
ก็ปิดแผ่นทองที่เลขศูนย์แล้วกัน
ครับผม
โอเคมัน
นะครับ
ครับ
แก้เคล็ดกันได้อยู่นะคะอ่ะต่อไปนะคะยังได้อีกไหมถ้าได้ก็ขึ้นมาเลย
ฮะ อ่ะ มา ได้อยู่ได้อยู่
เป็นหมอดูด้วย
โอ้โห
หาเบอร์ได้สี่สองสาม ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหกสี่นะคะแล้วก็สี่สองสาม
กับ
เก้าห้าหนึ่ง อะไรเอ่ย
สี่สี่สองหกสามเก้าห้าหนึ่ง
เออสี่หกสองสามเก้าห้าหนึ่งโอเคขอโทษค่ะ
ครับ
สองเบอร์นี้
เป็นหมอดูด้วย
ไม่หมอดู
อาชีพแรกอะไรฮะ ใช้ได้ทั้งสองเบอร์แหละแต่ถ้าเบอร์หมอดูต้องเบอร์ที่สอง
ครับผม ครับ
อ่า
เพราะมีเลขเก้าห้า
ครับ
ก็เป็นหมอดูโอเค
เป็นครูหาอาชีพแรก
อืม เป็นครู
อ่า
อืม
เป็นครูแล้วเป็นหมอดู
ก็ได้ได้ ได้ทั้งสองเบอร์ครับ
สองอย่าง
ครับผม
เบอร์แรกเป็นครูก็ได้
เบอร์
ครับผม
ค่ะ
นี้เบอร์นี้เปลี่ยนมาแล้วนะน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว
ก็ใช้คู่กันเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว
อืม
เปลี่ยนมาแล้ว
ครับผมมานี่นี่นี่
แต่เป็นครูแนวเซ็กซี่นะ
อ่า
นั่งแท็กซี่ด้วย
ได้เลยนะคะ งานเอกสารธุรการทหารด้วย
ได้ครับ
สี่เก้าหนึ่งห้าสามสองสี่
ครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้
อ๋อ ฝ่ายธุรการเป็นทหารไง
ใช่
ครับ
ครับ
มีเสน่ห์มีบารมีใน
นะ นี
ครับ
ตัวเอง
มีมี่อำนาจอืม
ใช้ได้ครับ
ครับผม
จะได้เป็นเสในอนาคตไหม
แน่ ครับผม
เบอร์เมื่อกี้นี้
พอได้พอได้
ครับผมครับผม
พอได้นะคุณพี่
พอได้ลุ้นนะแต่ขยับถ้าขยับอีกนิดนึงเนี่ยมันจะชัด
<laughs> ได้เลย
อืม
มันจะชัดเจนขึ้นไปอีก
โปรนะโปรโปร
เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าต้องมาถามว่าคนที่เขาเปลี่ยนให้อะ
เปลี่ยน
ครับ
เป็นยังไง
อ่ะ
เออ
อ่าได้
อ่าเดี๋ยวถามต่อถามต่อครับผม
สักครู่เดียวช่วงหน้าค่ะ